สวัสดีทุกท่าน เราก็จะเดินทางไปขายนะครับ มะขามนะพี่น้องเอ้ย คนบ้าเห็ดแกะมากี่วันเนี่ย ถึงอาทิตย์ไหม ประมาณ 4-5 วัน แกะมะขามประมาณ 4-5 วันทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปต่อ พรบ. รถนะทุกท่าน เฮ้ย เล่มล่ะ ฮะ
เอาปูทำไม
เล่มล่ะ เล่มรถล่ะ เออ ต่อ พรบ. อะไรไม่มีเล่ม ไปเอาเล่มรถก่อน <laughs> จะเดินทางไปต่อ พรบ. รถ แล้วก็ไปขายมะขามพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไม่เอาเล่มไป คือสิได้ต่อพี่น้อง เออ เดี๋ยวเอาเล่มไปนะท่าน ต่อ พรบ. ภาษีรถนะครับ นี่ไง รถหลายคันจื่อจะบ่ได้พี่น้องเอ้ย รถจักทะเบียนหยังเป็นทะเบียนหยังแน่ ถ้ามีคนถามว่าทำไมขี่รถทุกวันจำทะเบียนตัวเองไม่ได้ จำไม่ได้จริงๆนะทุกท่านนะ จริง ผมจำทะเบียนรถตัวเองไม่ได้นะ มันหลายคันนะ เออ ตัวนี้นี่ 872 เออ ทะเบียนรถซาเล้ง 872 คันนี้ 3351 คันโน้น 4483 เออ คันนี้ 4483 จำซอยกันได้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ 4483 คันนี้ เออ แล้วก็ 3351 เผื่อแบบไปเที่ยวงานเที่ยวอะไรแล้วแบบเขาประกาศว่ารถของคุณโปรดขยับด้วย ทะเบียนรถนั่นนี่นั่น จื่อบ่ได้เลย เออ เอา แล้วก็ทะเบียนรถมอไซค์ที่ซื้อเมื่อเช้า เท่าไหร่นะ 266 บ่ เออ 266 3351 4 เอ้ย 8843 8843 กระบะ เออ คันนี้ 3351 โอ้โห เฉพาะทะเบียนรถนี่ก็ไม่ใช่เป็น 10 หรือบ่ 10 20 แล้วมั้ง เอ้ย บ่จำดอกพี่น้องเอ้ย พี่สิลืม ไป เราก็จะเดินทางไปขายนะครับ มะขามซะก่อนนะท่าน ก่อนไปต่อ พรบ. นะ บอกมันนะ มันจะไปด้วยหมอนั่นนะ
ไม่ไป มันรู้เรื่อง อยู่นี่นะคะ ไปช่วยปู่ทำงาน
อยู่บ้านนะกะคะ
ไปช่วยปู่ขนฟืน
เออ ไม่ได้ไปนะหมานะ
ไม่รู้เรื่องทุกอย่างเลย บอกไปหาปู่เขาไปแล้ว
เออไปแล้วไอ้หลง
คนบ้าเห็ด
ไปอยู่บ้านตายายแล้วไปเลี้ยงควายสักพักนะ
ไม่ใช่ไปช่วยปู่ขนฟืน ตอนเย็นเราเลี้ยงควาย ไปขายมะขาม
เดี๋ยวเขาจะซื้ออันนั้นด้วย ไปเอาตัวอย่างก่อน
รำคาญจะในมากเลย
ซื้ออันนี้ ทุกท่าน ซื้อลูกปืน เปลี่ยนล้อรถไถ จะได้เอาไปขนฟืนขนอะไรได้ ลืมว่าจะเปลี่ยนล้อรถไถ ลืมหน้าลืมหลังพี่น้องเอ้ยอย่าว่าแต่จะจำทะเบียนรถเลย จำในสิ่งที่จะซื้อนี่ยังไม่ได้เลย ดีมากลายไล่ไกลนะ อยู่บ้านนะเฝ้าบ้านแทนไอ้หลงนะ หลังๆนี่ไอ้ลายเริ่มมาแทนที่จีจี้แล้วทุกท่านนี่ ไอ้ลาย อยู่บ้านนะลาย เฝ้าอย่าให้ไก่เข้ามาขี้เสียบ้านนะ เข้าใจไหม เอออยู่บ้าน อยู่บ้านนี้ไม่ต้องไปไหน บอกมาแล้วทุกท่าน ซื้อลูกปืนนะทุกท่านนี่ จะเปลี่ยนเทรลเลอร์รถไถคันนี้ เอาไว้ไปขนฟืนขนอะไรลูกปืนมันแตกนะ ไม่ใช่มันแตกลูกปืนมัน ไม่มีเลย เออ แล้วก็มันไม่ได้แตกมันหลุดออกเลย ไปมาลุ้นกันว่าจะได้เงิน จากการขายมะขามไหมวันนี้ เขาจะรับซื้อหรือเปล่าไม่รู้ เอาไปแบบสุ่มๆดูก่อน เออ ภาวนาขอให้เขารับซื้อเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องขนกลับ เราจะไปหาขายมะขามก่อนนะท่าน ตอนแรกว่าจะขี่ซาเล้งไปไหนๆก็จะออกไปทางโน้นแล้ว ก็เลย ไปขายทีเดียวเลย ทุกท่าน ไปเดินทาง มาถึงบ้านโนนสะอาดแล้วนะท่านบ้านโนนสะอาดนี่ก็มีหนึ่งหลังเนาะ บ้านยายพรนะท่าน ยายพรนี่แกก็แข็งแรงดีนะแต่ดูเหมือนแกไม่แข็งแรงแต่แกก็อายุยืนนะ
ปีนี้พ่อนอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ยายพรแกไม่ได้เดินแข็งแรงขนาดนั้น แกเดินโกโก้กงกงอยู่ ยายพรแกเดินไม่ค่อยไหวแล้ว
ยิงเบอร์อะไรไม่ทับเจอสวยตายฮาเลย เอออะไรบัวไปโดนเฟิงเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านโนนสะอาดแล้วท่าน โอ้แบกอย่างเนาะที่นี่นี่
เดี๋ยวเนาะ อารมณ์
นี่คือท่านบ้านยายพรเนี่ยแปลงสภาพจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยสร้างให้
จอดดู
นอน
ปันเลย โอ้โหแน่เออที่นี่ฮะนู่นเลยฮะ
อันนี้
เราอูสำรวจดิเขาเคยเลยเนี่ยฮะ หรือก่อนเลยนะ
อู่ซ่อมรถมือ
เอาในดงมีเพิงอ่ะ
เออล่ะ
ไม่มีมือเอิร์ธ มีโอ้ย
ตอนนี้เรามาตามหา ที่ขายมะขามนะท่าน
ที่รับซื้อขาม
ที่รับซื้อมะขามนะนี่นะบ้านหลังนี้
อุ้ย
เปิดกระจกถามเพิ่งดู
หนูมาไปมาอยู่หายี่เพิ่งเด้ ฮะ เราไปใส่ ฮะเราไม่ได้ฮับซื้อมะขาม เอ้าอยู่ใส่เขาเจ้าฮับซื้อมะขามอยู่นี่อยู่โนนสะอาดอีหูอยู่บ่
โบ
ฮับซื้อมะขามเปียกละ
บ่จัก
ค่ะ
บ่ฮู้ บัดนี้ เอาละ
เอาไปทำข้างหน้าก็ได้เอาระวังรถ
ไปถามหาที่ขายมะขามพี่น้องเอ้ย ได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้รับซื้อก็เลยแกะ เอามาขายเต็มที่เลยเป็นสิบสิบโลเลย
เอาเรืออะไรในกระบื้นนะ
เออ ฮะ
ผู้ใดฮับซื้อมะขามเปียก หาไปหา เอ้ย
โลเท่าใด โลจักพัน โลละ 4,000 เอ้ย
กีฬาเลยกีฬาในกีฬาเลยกีฬา
นี่ โลละ 4,000พี่น้องเอ้ยมะขามส้มเนาะ เออ 4,000นี่คือ 40 บาทนะพี่น้องเอ้ย
ถามว่าไม่เล่า วันว่า
เออ
เพื่อนฮันลา เพื่อนที่ตะกี้หนูเคยเห็นเขา
เอา เราก็มีประมาณ 100 โล
ฮับซื้อบอกหรือว่าเราแกะขายเองนะ นี่ละนางฮันลากีลาดงอะไร
ดงอันนี้เพิ่งเหรอ
ให้สั่งจะบอกว่าอ้าวดิสั่งทำไมให้ทุกกิโลมันคือให้ใน10 โล 2 ขีด
เออ เอามาลุ้นกันว่าสิได้เงินจากบาท
2 ขีดว่ามันเอาไปสั่งเบิ้งมันจะได้10 โลคือของไทยเสีย10 โล 2 ขีดเสีย
รับซื้อมะขามอั้นบ่หรือว่าไม่มีกำหนดไม่มีจำกัด มาโลดบ่
ที่อย่างนี้10 โล
กันขนาด10 โล 2
เออ
10 โล 2โอเค ตรงกันแถมถุงเลย
คอทุงน้ำมีอยู่ฮะ
ทุ่งเลยค่ะเด็ก
เอออะไร
ทุ่งมีสมันเมื่อเช้านี้เราลืมเอามา
เจ้าจะเอาไปทำอะไรถุง
เอาก็ใส่มะขามแล้วค่อยจะแกะมะขามขายเนาะ
จะ เอาจะแกะเองบ่
อ้าวช่างหัวนะเนาะมีก็แกะนะ
โอ้
เอาสอง
เอา
หัวบางทรงเลยแบบ
ทีนี้เลยพี่น้องเอ้ย
สอง
ได้จากบาทมันลุ้นกัน
2
นี่เด็กเขาก็ยังแกะอ๋อยังมี
1,000พอดี
ไม่ซื้อเขาเจ้านี่ฮะหรือไม่
408 บาท
408 บาท โอ้ย 8 บาทก็เอา เออ
เอาเลยเนาะ ยอดออมสินเนาะ
แบบเม็ดโลละ 10
เอาก็มาแกะเอาเองตรงนี้เนาะ
แบบขายยกอันใส่เม็ด มีเม็ดนำน่ะก็สิโลละ 10 คันแบบบ่แกะบ่หยังเลยเด้ โลละ 5 แบบเป็นมะขามล้วนๆ นะ
ยังหันบ่
อ๋อ โลละ 5 บาท ถ้าแบบไม่แกะไม่อะไรเลย เอามาเป็นหน่วยเลยนะ
หน่วยเลย เป็นกระสอบ เราสั่งเป็นกระสอบ
โอ้ นี่มะขามส้มเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นหวานเด้
เพิ่นก็แกะ เพิ่นก็ซื้อเขา 10 บาทเนาะแกะเอาเนาะ
อันนี้มา ส่วนใหญ่เขาก็สิไปเฮ็ดพวกอัน
ได้เงินไปเที่ยวงานโซเลยพี่น้องเอ้ย
พวกอันซอสพวกหยังแบบนี้แหละ เขาไปเฮ็ด
สั่งมาก่อน
408 บาท
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้เงินเลยพี่น้องเอ้ย เออ ไป
ได้เงินนี่เที่ยวงานโซ
เอาโชว์ โชว์ โชว์
นี่ไงตาอ้วนได้เงิน
ขายมะขาม
ไปเที่ยวงานโซ่
ไป ได้เงินไปเที่ยวงานโซ่แล้ว ไปก่อนเด้อ ไปซื้อ ไปใส่เงินก่อน เออ เพิ่นสิไปขึ้นมะขาม แกะมะขามต่อได้ปะนี่เด้
เอาตาอ้วนอันนี้ไว้ตรงนี้ เอาถุงไว้
ไป อาชีพตอนแรกมันสิเสริม ตอนนี้มันจะเป็นหลักแล้วนี่ อาชีพเสริม <laughs> สิกลับไปนี่หามะขามอีกแล้วบัดนี้
ฮะ โอ้ เก็บไปกินก็โลนึงก็กินเถอะเนอะใช่ละ
ไปทุกท่าน ได้เงิน 400 บาท ดีใจกับคนบ้าเห็ดที่ได้เงินจากกัน อ้าว เราว่าจะถอยตรงนี้ มีรถมาพอดี
เฮ้ย เจ้าของนา
เราถอยตรงนี้ก็ได้ ไม่ยาก
นี่ไง ตามวนนั้นนั่นก็ได้
ไม่วนแล้ว เราหลบเขาก่อน โน่นเขาก็แกะมะขามแล้วนะ
เขาก็แกะแล้วเนาะ เขาก็อยากได้เงินเนาะ เจ้าก็ได้ คุณเห็นบ่ ผัวเขาขึ้นให้พุ่น
เขากำลังแบกมะขามอยู่นู่น
เขาเห็นทั้งผัวทั้งเมียพุ่น เห็นบ่พุ่น
ขึ้นมะขามกันใหญ่เลยบัดนี้ พี่น้องเอ้ยนี่ เขากำลังแกะ
เจ้าของบ่ซอยฮอดเมีย มันลูกชิ้นไปจะกิน พุ่นเขาเบิ่งผัวเขาพุ่น
ขึ้นปลายมะขามแล้วแต่ละคน เออ มะขามหวานหรือเปล่าว่าเขาลงทุนขนาดนั้น
ไม่ใช่มะขามหวานหรอก
ตอนนี้ได้เงิน 400 บาทแล้วท่าน
408 บาท
408 บาท แกะมะขามขาย เออ อยู่บ้านโนนสะอาดนะ รับซื้อไม่อั้นนะท่าน อยู่ตรงร้านค้ากลางหมู่บ้าน อยู่ใกล้ๆ กับศาลานะ ศาลาหมู่บ้านอะนะ ศาลาที่เขาใช้ประชุมใช้อะไรกันอะนะ เออ อยู่ตรงร้านค้า ถามไผเขาก็ฮู้จักอยู่ดอก ตรงไหนรับซื้อมะขามนะ
จะอะไรไหนเจอนะ
นี่ศาลาหมู่บ้านนี่อยู่ตรงนี้นะท่าน ศาลา ส่วนนี้เป็นบ้านผู้ช่วย เรามาทำบ้านยายพรตอนนั้นนะ เราทำตรงนี้นะ
เนาะ ซ่อมรถที่กูสมานอยู่ละ ไหนละ สุดร่างที่ไหนจะละ
อ้วนเงี้ย
ถ้าเป็นอ้วนละ บักเองอยู่บักลอลอ อยู่มีกี่เหตุ ก่อนอะไรไหนอะ หรือไปสมองกูก็ไปนั่ง
ไปถึงอันน่ะ บัดนี้
เครื่องเดียวด้วย มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ
เดินทางนะท่าน ตอนนี้เราก็ไปต่อ พรบ. ต่อนะ พรบ. ภาษีต่อ เอามะขามมาขายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นบ้านที่หลวงมาทำให้นะ เขาทำดีนะท่าน บ้านหลังนี้นะ หลวงเขาทำให้ก็โอเค นี่ บ้านหลังนี้บ้านหลวงเพิ่นตาบอดนะ เป็นพี่น้องกับคนที่เข็นล้อบ่อยๆ ที่มาดาม โอ้ โอ้ ชาวบ้านเขาเกะมะขามกันขายสนั่นหวั่นไหวเลยเนาะ มันเกะวันหนึ่งนี่มันได้ไหมเงิน 400 นี่ ถ้าเอาเต็มๆ วันเลย
มันก็ไม่ได้แล้ว คนเดียวไหนจะไปปีน ไหนจะแกะเปลือก ไหนจะแกะอันนั้นเนาะ
ไอ้สมมติว่ามันมีเป็นตัวมะขามอยู่แล้วนะ
ไม่รู้
ไม่ได้หรอกเนาะ มันเยอะเกินเนาะ 2 วันเนาะ 400 ถ้าเต็มๆ วันนะ
อะไรทั้งผัวทั้งเมียเขาซอยกันนี่ เป็นยังด่าเฮา
อ่ะ ทุกท่าน ถนนเส้นนี้ก็ลาดยางแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ลาดยาง คอนกรีตแล้วนะ ปีที่แล้วยังเป็นแบบถนนลูกรังบักหินก้อนบักใหญ่อยู่ มาปีนี้ โอ้ ถนนหนทางดีขึ้นนะท่าน
ทำไมสมอไปอันติยา
อ่ะ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนัยโพธินะครับผม สวัสดีครับ
ละไว้